พบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ แล้วก็สาวยโสแฟนเพจ วันนี้เฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาว บ่ายโมงกว่าๆแล้ว เฮ็ดยำเขานั่งอยากกินยำยำมาม่า ยำมาม่านะคะ เดี๋ยวลวกเส้นลวกอะไรก่อนนะคะ มาทำกันเลย ตอนแรกใส่พริกก่อน แต่ว่าพริกนี่ก็สิบ่ให้ บ่ตำให้แหลกปานใดนะคะ ใส่เครื่อง ใบกุ้ยช่ายมะขอ่ามะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ใส่ แล้วก็สิอันนี้ยำมาม่านะคะ ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไป ใส่น้ำตาล สองช้อน ใส่ผงนัวหนึ่งช้อน น้ำปลา ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง แล้วคนกัน เฉพาะเครื่องก็ เต็มอันนี้แล้ว อันนี้ที่เราลวกไว้เนี่ย มีไส้กรอก หมูยอ เห็ด เห็ดเข็มทอง แล้วก็มาม่า ใส่เลย ชิมก่อน ก็สิเผ็ดโอ้ใส่พริกพริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนนี่เผ็ดแห้ง เดี๋ยวไปเอามะนาวมาบีบใส่ก่อน บีบมะนาวใส่ก่อน มะนาวหน่อยน้อย ลูกละเจ็ดบาทแพงแห้งค่ะ ชิม โอเค ได้แล้ว ก็สิใส่ถั่วลิสงนำจั่งแซ่บ ใส่ถั่วลิสงโรย เดี๋ยวโรยหน้าก่อน ฟึบ นี่ เทหมดเลยจ้า โอ้ถั่ว เว้ยกิ่งแล้วใส่กรอก อันนี้มาม่าหนึ่งห่อ เครื่องคือหลายแท้ โคตรโพบักโมบักแตง เสร็จแล้วจ้ายำรสเด็ดของเรา โอเค วันนี้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ